ครับเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะที่ลพบุรีนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มเกษตรกร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะมีการจัดประชุมกันนะครับเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนในโครงการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลนะฮะก็ไปแก้ไขเรื่องของปัญหาพืชผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำนะครับ โดยเรื่องนี้นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามนะครับเป็นประธานคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทยมีการเปิดการประชุมประธานคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มีผู้แทนกลุ่มเกษตรกร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่าร้อยคนนะครับเข้าร่วมประชุม ทางนี้เพื่อพิจารณาแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการองค์กรเกษตร กลุ่มเกษตรกรนะครับทั้งประเทศอีกทั้งเพื่อเป็นการหารือถึงแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะปัญหาพืชผล ทางการเกษตรนะครับหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำรวมถึงการจัดทำแผนแม่บทการบริหารกลุ่มเกษตรกรทุกกลุ่มและติดตามการขับเคลื่อนโครงการสนับสนุนงบประมาณปัจจัยการผลิต หนึ่งพัน ล้านบาทปลอดดอกเบี้ยการติดตามโครงการเครื่องจักรกลการเกษตรกลุ่ม ห้า ล้านบาทและติดตามโครงการจัดซื้อโดรนสำหรับใช้ในการพ่นยาฆ่าแมลงและพ่นโปรยเมล็ดพันธุ์โดยของงบประมาณให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับห้ากลุ่มละ ห้าแสน บาทนะครับโครงการเครื่องจักรใช้ในการเกษตรแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตรโดยของงบไปกลุ่มละ ห้า ล้านบาทนะครับและทางรัฐบาลมีหนังสือไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และแจ้งมายังจังหวัดต่างๆนะครับให้กับทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับสำรวจความพร้อมของกลุ่มเกษตรกรนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปโดยประธานคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทยกล่าวว่าได้เสนอ โครงการนะฮะเป็นโครงการช่วยเหลือเกษตรกรโดยของงบประมาณจากรัฐบาลเป็นเงินสงเคราะห์แก่เกษตรกรปลอดดอกเบี้ยปัจจัยการผลิต หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับและยังมีโครงการเรื่องการจัดสรรการส่งน้ำช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบคูคลองหรือว่าอยู่ในพื้นที่สูงก็จะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นการประหยัดพลังงานซึ่งขณะนี้ดำเนินการโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่อำเภอไผ่สาลีนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีซึ่งโครงการดังกล่าวนะก็จะรีบติดตามงบประมาณเพื่อให้บรรลุแผนโดยเร็วนะครับ